สลัมสลัมมานาชาเช เล่นลิเกเป็นโกง
เล่นเป็นโกงสักไงล่ะ
เล่นดีก็ยังไม่ดังไม่โด่งตอนลามดังดังเต็มละทุกปีแต่ตัวผมไม่มีใครลงเกิดเป็นตัวโกงมาน้อยใจ น้อยใจชอบ
นี่เล่นโกงเล่นโกงทั้งปีแฟนคลับไม่มีตามมาของมาลาย
ไม่เชื่อหรอกวันเนี้ยมีเต็มเลยอ่ะ
ลงก่อนเดี๋ยวแม่ไม่เห็นบางคืนต้องยืนมองคนมาของหา
จริงหรือเปล่าจ้าน้องบอล
ย พระเอกพระลมของกระจังตัวโกก็ยังไม่ได้สักใบยืนน้ำตาไหลต้องร้องไห้ลาลอยเชื่อ
พระเอกเลยก็เป็นไม่ได้เพราะร่างกายแล้วมันไม่ละหง
ทำไมเหรอ ก็เตี้ย
ไม่หล่อแถมยังเตี้ยเตี้ยอย่างนี้ต้องเล่นเป็นโกง
เออ
มีไหมใครรักใครหลงแอบชอบตัวโกง จะยกใจให้เลย
ไปเถอะ
ไป
ไปเที่ยวกันดีกว่า นี่
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง จากท้องเรื่องรักต้องเลือก
ใครก็ไม่รู้ เอาเข้าแล้ว
เจอสาว
เจอสาวสองคน
เออเฮ้ยพอดีเลย
บอกตรงๆนะน้องพี่
ว่ายังไง
เราเลือกกันซะก่อนเลย เดี๋ยวจะมาทะเลาะกันทีหลัง
นี่ในฐานะที่ฉันเป็นน้องพี่ ฉันให้พี่เลือกก่อนเลย
จริงหรือเปล่าเอ้ย
เฮ้ย
เอ็งแต่จริงไม่ได้ให้ใครเลือกก่อนนี่หว่า
เออทำไมเร็วเงี้ย
หยอกหยอกหยอก
เลือกไปก่อนเลือกไปก่อนน้องให้น้องให้
ได้ได้ได้ ถ้าอย่างนั้นเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
เอาคนไหนบอกมาเลย
พี่เลือกชุดสีม่วง
ชุดสีม่วง
อย่าแย่งกันนะ
เอาที่เหลือไว้ให้น้องนะเฮ้
เออเอาเลย สีม่วงของพี่
เออ
ไปเอาไงชอบไหมเล่า
เฮ้ยพี่
อะไร
กลับเถอะวะ
มึงจะกลับทำไมมานี่แล้ว
แกเอาโอ่งมังกรมาให้ข้าทำไมอะ
หมายดีนะ
ใหญ่กว่าโอ่งมังกรนครสวรรค์นี่ เออสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยพี่
เป็นไง
ช่วยช่วยจีบให้หน่อยดิชอบอะชอบ
โอ้โห มึงเนี่ยจีบสาวไม่เป็นเนี่ย
ไม่เป็นนะดิ
สวัสดีครับคุณคนสวย
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ ใครๆก็พูดว่าฉันน่ะสวย
เออไม่ได้ชมมึงครับชมนางเอก
มีอะไรนะคะ
เอาชื่อว่าอะไรจ๊ะ
ชื่อนวลละออค่ะ
นวลละออและคนนู้นน่ะน่ะคนนู้นน่ะ
ฉันชื่อว่านวลจันทร์จ้า
นวลจันทร์
มีอะไรหรือเปล่าจ้า
เออนวลอื้อหือรำคาญอีเงาะป่าคนนี้ซะแล้วอ่ะ
เออ ปาก
อ่าจะไปไหนกันล่ะจ๊ะนวลจันทร์
อ๋อ ฉันมีธุระแถวนี้นะจ๊ะ คุณมีธุระอะไรหรือเปล่า
ธุระเหรอ เออเห็นไปสองคนเนี่ย ให้พี่เป็นเพื่อนไหมเล่า
ใช่จ้ะ
โอ้ยนี่นี่นี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ จ๊ะ เดินทางกันสองคนเนี่ยปลอดภัยกว่ามีผู้ชายอย่างพวกแกอีก
ว่าเราพี่
เอางี้ดีกว่า ถ้าหากว่ามีเพื่อนเดินไปแล้ว ถ้าอย่างนั้น พี่ไม่เดินเป็นเพื่อนก็ได้
เออ
เออ ดีดี
ถ้าอย่างนั้นพี่ขอ เดินไปเป็นผัวนวลจันทร์ได้ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ตายแล้ว
เป็นแฟนกับพี่ไหม
คุณเป็นใครยังไม่รู้จักเลยหลีกทางฉันไปเดี๋ยวนี้นะ นี่ตายแล้ว
ไป
ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายเลยหลีกทางฉันไปนะ
เอาโก
ไม่
ไปไกลเลย
ฉันไม่ได้จับคุณสักหน่อย
ฮะ
พาพ่อกลับไปเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไหมจ้าอเจ้า
ตัวฉันนะ
แน่
ช่วยด้วย
ไอ้จำมั่มแท้จริงอะน้องเอ๋ยไม่เคยเห็นใครจะมั่มเท่า
อย่าเข้ามานะ นี่
อายาเยิ้มหยดอย่าห้อยไม่เบา
ปล่อยฉันไปเถอะ
แล้วอวบอันละเต่งอะตึงเอวเอาจะมั่มไม่เบาน้องเข้าตำรา
จำมาไม่ใช่เสียทีโตมีเข้าทาง
อันนี้ความรักของหัว
โอ้ผ่านของพันงามตา
อันนี้ไม่ให้
หน้าผากน้องโด่งนูนเต็มหน้า แม่ลูกกระตาโตพาโตพี่
ยามน้องเดินตะพกขยายยักษ์ไอ้อะไรก็รักและตัวน้องแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่น่ารักอ่ะ
อยากเก็บเอามาไฟฟัน
ไปฟัน
หลีกทางฉันนะ
อยากเก็บเอามา
ปล่อยนะ
มาไปฟัน
ไฟฟัน ให้รักแจ่มจันทร์เป็นแฟนพี่ก็ดี
จำความเป็นจริงนะน้องนะ
เชื่อ
ขาวจังผิวดำกำหยี
อย่าเข้ามานะ ไป
บ้านท้ายโยกยายวนยี
หยุดนะ
อาลูกหัวหน้ากลัวยังไม่มีอย่างนี้สวยพี่นะขวัญตา
ช่วยด้วย ใครอยู่แถวนี้ไหม
อยากน้องเดินสะโพกยายยับ พี่นึกรักตัวน้องแล้วนี่
หลีกทางฉันไปนะ นี่
อยากเก็บเอามาไฟฟัน อยากเก็บเอามาไฟฟัน พอรักเก็บกันเป็นแฟนพี่ก็ดี
จำมาแท้จริงอะน้องนะ
อยู่เดี๋ยวนี้นะ
สาวดังอะเพียวดังอะทำ
หลีกทางฉันไปนะ
ไม่หลีก
บันขายโยกอย่าให้ยวนยี่ลูกผัวหน้าผัวยังไม่มีจำมั่มอย่างนี้สวยดีนะขวัญตายอมไหมเนี่ย
บ้า
ยอม
อ้าว
จะยอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอมเฮ้ย
ปั๊บเลย
เอาเลย
ไปไปแล้ว
ตกลงกันด้วยคำพูด ไม่รู้เรื่อง จึงได้ใช้กำลังเข้าปลุกปล้ำอ้าวเฮ
กูให้มึง
้
ไปจูบผู้หญิง
ก็จูบผู้หญิงแล้วแกเข้ามาทำไมล่ะ
มึงจูบกูทำไมอ่ะ
แล้วแกเข้ามาทำไมล่ะฮะ เข้ามาทำไมฮะไอ้ควาย เข้ามาทำไม เข้ามาทำไมก็ไม่รู้
โอ้โห
แม่งเลยไม่ต้องมานอนกันด้วยกันเลย รอด้วยจ้า
อ้าว
อะไรของมันวะน่ะ
เว้ ย.